เองทั้งผลิตเองทั้งจำหน่ายเองขนส่งเองทำสื่อ media content แพ็คเองอะไรทุกอย่างเลยทุกคนว่าแบบนี้ครบวงจรไหมทำมาแล้วสิบห้าปีทำมาแล้วสิบห้าปีเลยทุกคนถ้าแบบเนี้ยทุกคนคิดว่าพร้อมไหมถามจริงพร้อมไหมพร้อมไหมคะเขาพร้อมไหมเขาครบวงจรเลยนะแล้วจนกระทั่งมาเป็นบริษัท lionmall เป็นบริษัทที่หกของดร.มนัสไลออนแสดงว่า lionmall ก็เป็นบริษัทหนึ่งในเครือไลออนเอ็นเตอร์ไพรส์ถูกต้องไหมคะแสดงว่าพอบริษัท lionmall เปิดปุ๊บเนี่ย lionmall พร้อมเลยนะคะเขาพร้อมมากเลยนะคะพร้อมมากๆเลยเอาเป็นว่าสินค้าหนึ่งชิ้นน่ะที่ผลิตมานะคะในแบรนด์ของ lionmall อ่ะไม่ต้องจ้างใครเลยแม้แต่บาทเดียวอ่ะทุกคนเข้าใจความหมายของคำนี้ไหมมันไม่แปลกไงทุกคนมันไม่แปลกไงที่สินค้าหนึ่งชิ้นที่เป็นของแบรนด์ lionmall อ่ะเป็นสินค้าพรีเมียมเพราะเขามีประสบการณ์ผลิตทั้งสิบห้าปีมาแล้วอ่ะถูกต้องไหมคะถ้าเขาจะผลิตกาแฟสักหนึ่งกล่องแสดงว่ากาแฟกล่องนี้ต้องเป็นกาแฟที่ต้องตีต้องต้องเป็น killer อ่ะต้องเป็นกาแฟที่ไร้คู่แข่งอ่ะทุกคนนึกออกไหมแล้วราคาไม่สูงไม่สูงเพราะอะไรเพราะเขาไม่ต้องจ้างใครนะเขาผลิตเองทั้งหมดตั้งแต่ต้นจนจบทุกคนพอมองเห็นภาพไหมนะคะนี่คือความพร้อมของบริษัท lionmall นะคะนี่คือความพร้อมเนาะนะคะโอเคไหมใครมองว่าพร้อมพิมพ์พร้อมมาให้หน่อยเนี่ยคือความตื่นเต้นที่ตัวเองเข้าไปดูในองค์ประกอบแรกอ่ะมันว้าวมากนะคะอ่ะทีนี้นะคะอีกหนึ่งองค์ประกอบเลยนะคะอีกหนึ่งองค์ประกอบเลยที่ทำให้ว้าวนะวันนั้นนะคะก็คือคนที่คอยขับเคลื่อนอ่านะคะให้เรานะคะคนขับเคลื่อนระบบให้เราประสบความสำเร็จง่ายขึ้นนะคะเป็นใครไม่ได้เลยนะคะก็คือ เอ็ม ดี ของบริษัทหน้าที่นี้ก็คือ เอ็ม ดี นะของบริษัทนะคะก็ชื่อเอ่อชื่อว่า เอ็ม ดี พี วี นะคะคุณธีรวัฒน์งามพาณิชย์นะคะชื่อ V นะคะแล้วก็เป็นหน้าที่เป็น เอ็ม ดี นะคะก็เลยเรียกว่า เอ็ม ดี วี โอเคไหมหรือ เอ็ม ดี พี วี นะคะก็จะบอกทุกคนว่านะคะ เอ็ม ดี พี วี เนี่ยมีประสบการณ์ในการทำธุรกิจมามากกว่าสามสิบปีทุกคนในธุรกิจเครือข่ายมีประสบการณ์การทำธุรกิจมาทั้งประสบการณ์ทั้งเป็นนักธุรกิจเองทั้งบริหารด้วยแสดงว่าวันนี้ทุกคนคิดว่าบุคคลคนนี้นะคะรู้และเข้าใจนักธุรกิจไหมใครมองว่ารู้พิมพ์คำว่ารู้มาให้หน่อยนะคะไม่แปลกไงที่พอ เอ็ม ดี พี วี มาบริหารนะคะบริษัท lionmall นะคะคิดระบบให้เราเสร็จสรรพเลยระบบที่เอื้อให้เราประสบความสำเร็จในธุรกิจ lionmall นะคะทั้งเป็นในเรื่องราวของการซื้อสินค้าที่ผ่านบัตรเครดิตได้นะคะทั้งในเรื่องราวของการซื้อสินค้าได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงโดยผ่านระบบ e-credit ทั้งในเรื่องของการจัดส่งที่รวดเร็วทันใจอ่ะถ้าในปริมณฑลอ่ะนะเขาก็น่าจะไม่เกินหนึ่งวันสองวันนะคะนานสุดแต่ถ้าเป็นเป็นแถว ภาคภาคใต้ภาคภาคเหนืออะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ประมาณสองวันไม่เกินสามวันระบบจัดส่งแบบไวมากๆนะคะนี่คือระบบที่ทำให้เราแบบว้าวนะคะแล้วก็มีระบบในเรื่องราวของการแปลภาษาด้วยนะคะมันง่ายไงเพราะอย่างที่บอกก็คือว่าวันนี้เราเป็น one world one code ใช่ไหมหลายคนกังวลว่าเราพูดพม่าไม่ได้เราพูด Cambodia ไม่ได้เราพูดมาเลเซียไม่ได้เงี้ยแล้วเราจะไปสื่อสารในการทำธุรกิจยังไงถูกต้องไหมแต่วันนี้มีระบบแปลภาษาให้มีแฟ้มสปอนเซอร์ให้นะโอเคไหมนะคะแบบเนี้ยนะคะระบบที่ เอ็ม ดี พี พี เข้าใจนะคะและมีรางวัลด้วยมีรางวัลชีวิตให้เราด้วยนะคะใครที่ทำคุณสมบัติผ่านอย่างที่บอกข้างต้นก็คือว่าสามารถที่จะไปเที่ยวจริงอิ่มจังตังอยู่ครบกับทริป lionmall และจะบอกว่าทริป lionmall เป็นทริปที่โอ้โหหรูหราอลังการงานสร้างมากๆนะคะโอเคไหมอ่ะไปต่อนะคะและที่สำคัญกว่านั้นนะคะนอกจากคิดระบบให้เราประสบความสำเร็จง่ายแล้วเนี่ย เอ็ม ดี พี วี ยังสละเวลานะคะมาถ่ายทอดประสบการณ์การทำธุรกิจนะคะให้พวกเราอะนะคะทุกๆวันอังคารเพราะงั้นเราอย่าพลาดนะในทุกๆวันอังคารน่ะ เอ็ม ดี ก็เรียก เอ็ม ดี Happy Talk Happy Talk นะคะจะมาแบ่งปันนะคะจะมาประกาศโปรโมชั่นบ้างจะมาแบ่งปันเรื่องราวดีๆบ้างนะคะให้พวกเรารู้กันนะคะนี่คือสิ่งที่ เอ็ม ดี วี นะคะตั้งใจที่จะให้นักธุรกิจทุกคนนะคะในบริษัท lionmall นะคะประสบความสำเร็จง่ายที่สุดแบบนี้ดีไหมไปมองว่าดีพิมพ์ดีมาให้หน่อยนะอ่าโอเคค่ะนะคะ นี่นะคะในช่วงระยะเวลาสิบเดือนน่ะนะคะที่ lionmall เปิด ขออนุญาตจิบน้ำ <coughs> โตมากนะทุกคนสิบเดือนเนี่ยขยายไปสี่ประเทศเลยนะนะคะทุกคนเคยเห็นบริษัทแบบนี้ไหมถามจริงใครเคยทำธุรกิจเครือข่ายมาก่อนบ้างเคยเห็นบริษัทที่มันพร้อมขนาดนี้ไหมถามจริงนี่คือข้อมูลที่พอและถาก็ไปฟังพี่กบครั้งแรกอ่ะจะบอกว่าว้าวมากนะไม่เคยเจอนะไม่เคยเจอนะคะบริษัทที่เปิดในช่วงระยะเวลาสิบเดือนแล้วขยาย เอ อี ซี สี่ประเทศอ่ะเพิ่งเจอนี่แหละนะคะ lionmall โอเคไหมเปิด <coughs> เปิดไทยเปิดลาวนะคะ Cambodia นะคะที่สำคัญคือเปิดมาเลเซียด้วยประเทศมาเลเซียไม่ใช่ว่า network marketing เข้าไปในประเทศเขาง่ายๆนะทุกคนต้องผ่านหลายขั้นตอนมากกว่าจะเปิดได้แต่ lionmall นะคะ lionmall สามารถทำได้ในช่วงระยะเวลาสิบเดือนด้วยซ้ำนี่คือความเจ๋งนะคะระบบ <coughs> ระบบแปลภาษาได้ถึงห้าภาษาด้วยกันนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้นะคะคนใหม่ที่เข้ามานะหรือคน <coughs> คนที่อยู่ในห้องนะคะกำลังกังวลว่าเออเราพูดภาษาโน่นนี่นั่นไม่ได้แล้วเราจะขยายได้ไงนะคะเนี่ยอย่างที่บอกนะคะเรามีระบบแปลภาษาให้เรียบร้อยห้าภาษาแบบนี้อุ่นใจไหมอุ่นใจไหมนะคะอยากฟังส่งไปให้เลยนะคะอ่าโอเคนะแล้วก็มีคู่มือสปอนเซอร์ธุรกิจด้วยนะแปลภาษาเรียบร้อยนะคะภาษากลางๆก็มีภาษาอังกฤษนะนะคะ Cambodia นะคะภาษาลาวเมียนมาใครมี เพื่อนนะคะเป็น เอ อี ซี ไม่ต้องกังวลนะสามารถที่จะขยายธุรกิจได้ง่ายดายมากนะมาดูสาขาแรกกันนะทุกคนนะคะสาขาแรกนะคะ <coughs> เป็นสาขา สาขาแม่อยู่ในประเทศไทยนะคะอ่าอยู่ที่ลาดพร้าวร้อยหนึ่งนะคะสำนักงานนะในใครไปแล้วพิมพ์คำว่าเขามาให้หน่อยสวยไหมถามจริงนะคะพลิกโฉม <laughs> บริษัท lionmall พลิกโฉมเลยนะจะบอกว่าพลิกโฉมอ่าออฟฟิศ สาขาหรือว่า center เรียบร้อยเลยนะคะ center สวยงามหรูหราอลังการมากนะคะประมาณเข้าคาเฟ่ยังไงอย่างนั้นเลยเป็นตึกห้าชั้นนะคะพนักงานต้อนรับดีมากนะคะเปิดทุกวันนะเปิดทุกวันนะคะสามารถไปใช้บริการได้เลยนะคะโดยเฉพาะช่วงเสาร์โดยเฉพาะช่วงเสาร์อาทิตย์นะคะสามารถไปใช้บริการนะคะ พาทีมงานเข้าไปฟังข้อมูลได้เราไม่จำเป็นจะต้องเล่าเองทั้งหมดนะวันนี้นะคะให้ทีมงานให้คนที่เขาอยากรู้ข้อมูลแล้วมอนะคะไปเห็นของจริงเลยนะคะที่ลาดพร้าวร้อยหนึ่งในช่วงวันอาทิตย์นะก็จะมีคนให้ข้อมูลเกี่ยวกับธุรกิจนะคะแล้วก็ไปเจอพี่น้อง เอ ซี ด้วยอ่าไปมาแล้วใช่ไหมนะคะอ๋อสวยงามมากน้องจริงนะคะอ่าโอเคนะคะนี่เห็นไหมนะคะอ่ามาดูกันอ่า coming soon นะจะมีจะมี <coughs> จะมีสำนักงานนะเพิ่มเข้ามานะคะอ่าของประเทศไทยนะคะเนื้อที่รับรองว่าจุคนได้แน่นอนจุคนได้เยอะแน่นอนนะนี่ตื่นเต้นนะตื่นเต้นใครตื่นเต้นที่จะมีสาขาใหม่บ้างในประเทศไทยพิมพ์คำว่าเขามาให้หน่อยไม่ธรรมดาเลยนะพื้นที่กว้างขวางมากนะคะ หนึ่งพันหนึ่งร้อย ตารางเมตรนะนะคะ เอ็ม ดี พี วี นะคะแล้วก็ดร.มานัสไลออนนะคะไปบุกด้วยตัวเองเลยนะคะไปดูสถานที่เนาะนะคะใครตื่นเต้นบ้างนะคะอ่ะไปต่อนะคะอีกหนึ่งประเทศเลยที่ไม่ได้แพ้ประเทศไทยเลยทุกคนมาคู่กันติดๆเลยนะคะก็คือสปป.ลาวนะคะอ่าใครอยู่สปป.ลาวพิมพ์คำว่าเขาหน่อยนะคะยิ่งใหญ่มากค่ะนะคะในสปป.ลาวนะคะแล้วคึกคักมากสำหรับการตอบรับนะคะธุรกิจ ไลออนมอลล์ นะคะมีคนรุ่นใหม่เข้ามาให้ความสนใจธุรกิจ ไลออนมอลล์ เยอะมากและตอนนี้มีผู้นำนะไปขยายธุรกิจนะคะอ่าเยอะมากๆเลยทุกคนนะคะติดตามข่าวนะสำหรับสปป.ลาวนะคะเพราะว่าตอนนี้กำลังกระหึ่มเลยทีเดียวนะคะเพราะว่า <coughs> พี่เล็กนะไปขยายธุรกิจแบบยิ่งใหญ่นะยิ่งใหญ่มากนะคะอ่านี่คือสปป.ลาวนะคะอีกหนึ่งประเทศนะคะอีกหนึ่งประเทศที่นะเปิดแล้วแบบสวยงามอลังการงานสร้างของจริงเลยสวยมากบริบริษัทไลออนมอลล์ทุ่มทุนสุดๆนะดร.มานัสไลออนแบบทุ่มทุนมากนะคะในการสร้างสำนักงานนะคะที่ประเทศมาเลเซียนะคะสวยจริงทุกคนสวยจริงเลยนะคะไปเยือนมาแล้วนะคะคือเก้าอี้นี่คือเก้าอี้แบบเก้าอี้หลุยเลยอ่ะนะคะพานักธุรกิจไปฟังโมเดลธุรกิจรับรองว่าเซ็นใบสมัครเรียบร้อยเลยเพราะว่าหรูจริงๆนะคะ ท่านดรมนัสไลออนต้องการให้เป็นสาขาต้นแบบนะคะแล้วก็ต้องการที่จะให้เพื่อนบ้านนะคะ เพื่อนบ้านทั้งฟิลิปปินส์นะคะอินโดเข้ามาใช้บริการได้ด้วยโอเคไหมอ่านะคะก็ผู้นำก็จะมีนะคะ ซี อี โอ มิเชลนะคะคุณวิเวียนนะคะให้การต้อนรับดีมากนี่คือสำนักงานที่มาเลเซียนะคะแล้วก็ประเทศนะคะล่าสุดเลยนะคะที่เพิ่งเปิดไปนะก็คือ Cambodia Cambodia ก็ยิ่งใหญ่ไม่แพ้เลยนะนะคะแล้วจะบอกว่า Cambodia เนี่ยนะก่อนที่จะเปิดนะคะสาขาเป็นทางการเนี่ยมีพี่น้องนะคะชาว Cambodia ขยายธุรกิจโตกว่าโตก่อนที่จะมีสำนักงานด้วยซ้ำนี่นะด้วยความตื่นเต้นกับโมเดลธุรกิจ ไลออนมอลล์ นะคะนี่นะคะจดทะเบียนเรียบร้อยนะคะสำหรับ Cambodia นะนะคะนี่อย่างที่บอกนะคะนี่คือพี่น้องชาว Cambodia นะคะในในในสายงานนะคะในสายงานก็จะบอกว่าในสายงานของน้องเจนนี่นะคะน้องเปิ้ลน้องกุ้งนะคะของพี่กบนะคะของผอ.และฐานะนะคะก็โตมากๆนะคะโตมากๆนะคะพี่น้อง Cambodia นะแล้วทุกคนตื่นเต้นกับโอกาสธุรกิจมากๆนะคะบางคนนะคะมีรายได้นะคะแบบเสถียรแล้วในช่วงระยะเวลาหนึ่งปีสามารถคืนอิสรภาพให้กับตัวเองนะคะลาออกจากงานประจำเรียบร้อยด้วยธุรกิจไลออนมอลล์นี่แสดงความยินดีด้วยนะคะอ่ะยังไม่หยุดอยู่แค่นี้นะนะคะสำหรับ เอ อี ซี นะยังไปต่อนะคะ coming soon นะพม่าเมียนมาใครมีเพื่อนเป็นชาวพม่าบ้างพิมพ์คำว่าเขามาให้หน่อยนะคะใครมีเพื่อนเป็นพม่านะตอนนี้สามารถที่จะเชิญชวนนะมาฟังโมเดลธุรกิจได้นะคะเพราะอีกไม่นานมั่นใจมากๆว่าดรมนัสไลออนนะคะ เอ็ม ดี พี วี ก็คงจะบุกพม่าอีกเหมือนเดิมนะคะแล้วก็เวียดนามนะ coming soon นะคะนี่คือความยิ่งใหญ่นี่คือ part ของบริษัททุกคนที่ฟังมาทั้งหมดเนี่ยองค์ประกอบแรกบริษัททุกคนว่ามั่นคงไหมถามจริงถามจริงตอบจากใจจริงนะเอาคนใหม่ก็ได้คนใหม่ที่ฟังทุกคนว่าบริษัทเนี้ยเปิดได้ระยะเวลาสองปีเนี่ยจะสองปีเนี่ยทุกคนคิดว่ามั่นคงไหมแล้วคิดว่าเขาจะปิดบริษัทไหมถามจริงถามจริงอ่ะตอบหน่อยคนหนึ่งคนใหม่คนใหม่ตอบหน่อยจ้าคนใหม่ตอบหน่อยนี่คือ part บริษัทค่ะทุกคนที่จะบอกทุกคนว่าไม่เคยเจอบริษัทไหนนะที่เพิ่งเปิดแล้วสามารถก้าวไป เอ ซี ได้ สี่ห้า ประเทศแบบนี้นะคะเปิดบริษัทเปิดสำนักงานนะคะโดยที่ไม่มีนักธุรกิจในประเทศนั้นๆเลยด้วยซ้ำยังไม่มีผู้นำในประเทศนั้นๆเลยด้วยซ้ำถ้าเราเคยเห็นนะคะตอนนี้ก็มีหลายหลายบริษัทแหละที่ไปเปิดในประเทศนู่นนี่นั่นนะคะแต่เขาจะเปิดบริษัทก็ต่อเมื่อมีผู้นำในสร้างยอดถึงถึงไปเปิดใช่ไหมแต่ดรมนัสไลออนไปเปิดก่อนแล้วสร้างผู้นำที่หลังแบบเนี้ยทุกคนว่ามั่นคงไหมบริษัทแบบเนี้ยนะคะนี่คือของจริงใน part บริษัทโอเคไหมคะ แล้วยังคงยิ่งใหญ่ต่อเนื่องนะคะยังคงยิ่งใหญ่ต่อเนื่องนะนะคะอย่างที่บอกนะคะอย่างที่บอกข้างต้นก็คือว่าวันนี้ lionmall ไม่ได้ชวนเรามาเล่นๆไม่ได้ชวนเรามาขายของแต่ lionmall ชวนเรามาเป็น partner มาเป็นต้นสาย เอ อี ซี กันตอนนี้สี่ประเทศห้าประเทศแล้วแล้วยังคงไปต่อวันนี้เราพร้อมที่จะเป็นต้นสาย เอ อี ซี ไหมใครพร้อมพิมพ์คำว่าพร้อมมาให้หน่อยไม่ได้ทำเล่นๆนะจ๊ะไม่ได้ทำเล่นๆนะโอเคไหมและยังคงไปต่อเนื่องนะคะวันนี้เรามีบริษัทในเครือ Lion Enterprise หกบริษัทแล้วยังคงไปต่อเนื่องนะคะอาจจะเป็น Lion Digital นะคะเมื่อยุเมื่อเมื่อโลกสมัยมันเปลี่ยนอ่ะมันล้ำไปอ่ะแน่นอน lionmall ต้องล้ำตามแน่นอนหรืออาจจะไปก่อนด้วยซ้ำนะคะนี่คือความโชคดีที่ได้รู้จัก lionmall นะคะอ่ะอีกหนึ่งองค์ประกอบบริษัทมั่นคงมากกอไก่ล้านตัวเลยนะคะกอไก่ล้านตัวเลยจริงอีกหนึ่งองค์ประกอบที่เราแบบว้าวมากๆเลยก็คือในเรื่องราวของสินค้าอันนี้คือเป็นปัจจัยสำคัญมากๆเลยนะเป็นปัจจัยที่ต้นๆเลยก็ว่าได้ทุกคนเพราะอะไรอ่ะทุกคนลองนึกภาพนะวันนี้